วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา เปรียบคุณครูผู้รักในศักดิ์ศรี อุทิศพลีเพื่องานการศึกษา
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี
เทียนหนึ่งเล่ม
ใช้ความเมตตาปราณี
ส่องสว่างทางปัญญา
คอยชี้หนทางเดินให้
ศิษย์ทั่วหน้า ได้รู้เพราะครูเพียร
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
เป็นผู้ทรง
กลั่นเป็นรักและห่วงใย
คุณค่าตำราเรียน
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
เป็นแม่พิมพ์ของชาติ
เป็นคนผู้ให้วิชา
การอ่านเขียน คุณความดีประจักษ์
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
ไม่แปรเปลี่ยน
จากจิตวิญญาณของครู
ด้วยความเพียรเชิดชู
แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้
ครูมาลัย
ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา
นางมาลัยเหล่าประเสริฐ
เหนื่อยกายและใจ
เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่พฤศจิกายน
ทว่า
พศสองพันห้าร้อยสาม
เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด
สมรสกับนายสมควร เหล่าประเสริฐ
มีชีวิตที่สดใส
มีบุตรธิดาหนึ่งคน
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
จบการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย จากวิทยาลัยครูสวนสุนันทา ปริญญาตรีศึกษาศาสตร์
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
แต่อยู่ในวันที่รู้
ปริญญาโท
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแร ที่มี
เริ่มรับราชการ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
เมื่อวันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคม
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณโรงเรียน
ทุกคนคือศิษย์
บ้านดินจี่ อำเภอคำม่วง
ตลอดชีวิตของครู
จังหวัดกาฬสินธุ์
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ไม่ต้องให้ครูก็ได
ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณโรงเรียนแสนจำหน่ายวิทยา
้ รู้ถูกรู้ผิด
อำเภอหนองเสือ
มีชีวิตที่สดใส
จังหวัดปทุมธานี ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
สิ่งหนึ่งที่ครูฝันใฝ่
ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่
เพื่อเป็นแรงใจ
ณโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้
ให้ครู
อำเภอลาดหลุมแก้ว
รู้ถูกรู้ผิด
จังหวัดปทุมธานี
มีชีวิตที่ก้าวไกล
วันที่ ยี่สิบสี่พฤษภาคม
เป็นคนที่ดีให้ได้
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
นั่นคือรางวัลให้ครู
ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณโรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขตสอง เป็นเวลา สิบหก ปี เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ สิบหก ปี ประสานสามัคคีวิทยา ครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี
คำบนว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ความปรารถนา
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น
ใช้ความเมตตา
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนือ
ประมวลภาพความทรงจำและความประทับใจ สิบหก ปีแห่งความหลัง ณ โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา
สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขม สิบหกปีเหมือนสิบหกวันรักเอ๋ยช่างสั้น ไม่ยังยืน มีหวานมีชื่นมีคืนมีคม สิบหกปี ที่เธอและฉัน ครองความรักกันสุขสันต์สุดเหลือ โอ อุตส่าห์ถนอมน้ำใจกันมาไม่เคยนึกว่าจะมาระทม กลายเป็นสวรรค์ลมอกตรมกลัดนอ ไปดีเถิดนะพี่ขออวยพร ให้เจ้าไปดี ลืมสิบหกปีเสียเถิดนะน้อง นึกว่าหลับฝันชั่วพลันเราตื่น ลืมคืนเราสองที่ครองความรักกันมาถึงสิบหกปี สิบหกปี แห่งความฝัน ทั้งเธอและฉัน จบเกมรักกัน เพียงนี้ สิบหกวันเหมือนสิบหกเดือน สิบหกเดือนเหมือนสิบหกปี ที่ตรมหรือดีเพราะพี่ขาดเธอ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย
สี่สิบปี
ไม่หวังสิ่งใด
วันก่อน
ตอบแท
ย้อนรำลึก
น เพียงดาวพบโคจรวิธี
ตริตรองตรึก ถึงการอันล้ำค่า
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
ที่มุ่งมั่นใจรัก
ก็มี แรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
และศรัทธา ตามสัญญาตั้งมั่นไม่แปรผัน
คือ ผู้คอยปั้นเราให้เป็น
ทั้งทุ่มเทกายใจให้แก่ศิษย์
ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจ
ชี้ถูกผิด
ด้วยแรง
แนะแนวทางสร้างความฝัน
แห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ด้วยความรักที่ครูเป็นผู้สร้าง
เมื่อเติบใหญ่ ได้หวังให้เจ้านั้น มุมานะ บากบั่นจนได้ดี ถึงคราวนี้ต้องอำลา
ใจ
ราชการ
รวมความรักมากล่าวแทบเท้า
ครูชำนาญการพิเศษ สมศักดิ์ศรี
ดาว เป็นมาลัยมาคล้องใจ
ดังนาวาชนะคลื่น
ครู
ผืนวารี
สองมือ
ดุษฎี
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็น
ครูมาลัย เหล่าประเสริฐ ณ
สองมือ
วันนี้อำลาพ้นหน้าที่
น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชี
ผองน้องพี่ร่วมยินดีเกษมสันต์ ขอให้ครูมีความสุขทุกคืนวัน หฤหรรษ์วันเกษียณแสนสำราญ ด้วยรักและผูกพัน ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากร โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา
คือ ครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษา
ดาวดวงที่สุขใส
นนทบุรีเขตสอง
ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็น